ไปดูเรื่องของการเดินทางกันบ้างนะคะคุณผู้ชมสำหรับผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะจากแบริ่งถึงการเคหะสมุทรปราการและจากหมอชิตถึงคูคตค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะต้องจ่ายค่าโดยสารเพิ่มอีก สิบห้า บาทแล้วนะคะหลังจากที่ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยประกาศเริ่มเก็บค่าโดยสารในส่วนต่อขยายที่สองแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยเปิดให้ประชาชนนั่งฟรีในส่วนต่อขยายที่สองก็คือช่วงแบริ่งเคหะสมุทรปราการมี สิบหก สถานีด้วยกันและอีกช่วงก็คือหมอชิตคูคต เก้า สถานี วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่เริ่มเก็บค่าโดยสาร สิบห้า บาทตลอดสายตามประกาศของทางกรุงเทพมหานครซึ่งก็จะส่งผลให้ค่าโดยสารของเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวตลอดสายเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ หกสิบสอง บาทค่ะยกตัวอย่างค่ะอย่างเช่นนะคะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยจะเดินทางจากคูคตไปที่สะพานควายตามปกติจะเสียค่าโดยสารที่ สิบเจ็ด บาทแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะต้องจ่ายเพิ่มอีก สิบห้า บาทบวกกับ สิบเจ็ด บาทก็จะเป็น สามสิบสอง บาทค่ะแต่ถ้าเดินทางต่อไปอีกก็บวกเพิ่มตามอัตราที่กำหนดนะคะส่วนกรณีเดินทางข้ามระบบส่วนต่อขยายที่หนึ่งก็คือสายสีลมในช่วงสะพานตากสินวงเวียนใหญ่บางหว้าและสายสุขุมวิทอ่อนนุชแบริ่งกับเส้นทางสายสีเขียวส่วนต่อขยายตรงนี้แหละค่ะจะไม่คิดค่าโดยสารเพิ่มในขณะที่รถไฟฟ้าสายสีชมพูจะเริ่มเก็บค่าโดยสารตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมจากเดิมก็คือบอกว่าจะเริ่มเก็บในวันพรุ่งนี้ก็คือ สาม มกราคมนะคะเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างซ่อมแซมรางจ่ายไฟในสถานีก็คือ สี่ สถานีด้วยกันทำให้ต้องเปิดเดินรถทางเดียวตั้งแต่สถานีกรมชลประทานถึงศูนย์ราชการนนทบุรีนะคะก็จะคิดอัตราค่าโดยสารที่ สิบสามถึงสามสิบแปด บาทค่ะจนกว่าจะซ่อมแซมแล้วเสร็จถึงจะกลับมาคิดในอัตราเดิมก็คือ สิบห้า บาทถึง สี่สิบห้า บาทค่ะ